อยู่ที่เซ็นทรัลนะคะ เพียบเลย เพื่อนพี่ Lanna มาเพียบเลย มีตัวอะไรบ้างพาเพื่อนๆไปดูซิมีตัวอะไรบ้าง มีชื่ออะไรบ้างลองอ่านให้เพื่อนๆดู อ่ะตัวใหญ่นี่ก่อน ตัวอะไรคะจิกาโนโตซอรัส จิกาโนโตซอรัส
แม่มาดูป้าก่อนแล้ว
เควซาโคลุย นี่อ๋อปากแหลม ปากแหลมมาก จีราโฟไททันนะ จีราโฟไททัน เนี่ยมันคล้ายๆจีราฟเนี่ยเห็นไหมคอมันยาวเห็นไหมคะ โอ้ ตัวสูงมากเลยอ่ะฮะ
ตัวใหญ่กว่าคนเยอะ
ใช่ เนี่ยดูดิมันตัวใหญ่กว่าคนเยอะเลย ไหน Lanna จะพาเพื่อนๆไปดูตัวไหนอีกคะ สเตโกซอรัส ทูดอน ทูดอน ทูดอนนี่ตัวเล็กปิ๊กปิ๊ก ประมาณยาวประมาณ2 เมตร ใกล้ๆกับคนเลยนะ
ตัวเล็กกว่าคนนิดนึง
อือฮึ ทรูดอน ตัวนี้ล่ะคะ สเตโกซอรัส ตัวใหญ่กว่าคนหน่อยนะ พาราเซโร โลฟัส
หนูชอบตัวนั้นนะ
ตัวไหนคะอ๋อตัวเล็กๆนั่นเหรอคะ
ต้องซื้อตั๋วก่อนนะคะ
อ๋อมีที่นั่งด้วยซื้อตั๋วก่อน เหมือนนั่งบนช้างเลยอะ <laughs> เหมือนนั่งบนช้างเลยอะ <laughs> อ่ะบอกเพื่อนๆหน่อยว่าถ้าเพื่อนๆสนใจจะมาดูที่ไหนคะจะมาเล่นที่ไหนคะ
เซ็นทรัลพลาซ่าสุราษฎร์ธานีวันที่เริ่มวันที่ 13 ถึงวันที่ 29 พฤศจิกา
พฤษภา
พฤษภาคมค่ะ 2022 นะคะ
2022 นะคะ
ได้
โอเค อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบาย